ครับมาดูด้านหลังนะครับ <coughs> ดูด้านหลัง ครับ ก็จะเป็น ลายหยดน้ำลายหางปลาครับ ความพิเศษก็คือ ดูเหมือนจะเป็นสามมิตินะครับ ถ้าส่องจากพระเศียรลงมา ลงไปด้านฐานนะครับฐานล่าง สวยงามมากครับ สำหรับใบโพหรือลายครับยังชัดเจนคมชัด ครับ ทุกใบจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีสั้นยาว และโค้งงอไม่เหมือนกันครับแต่ละข้างเนี่ยผมส่องดูใจเย็นๆส่องแล้วก็นับใบโพได้นะครับ19 ใบครับด้านขวามือ ด้านซ้ายก็รู้สึกจะ18 19เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่อยากจะใช้ไม้ ชี้นะครับ ถ้าหากผู้รู้ก็จะดูเองก็ท่านเห็นลายหยดน้ำท่านก็รู้แล้ว ครับ ด้านขวาจาก นี่เห็นไหมครับ ผมเคยอ่านดู พระกรรมฐานองค์หนึ่งนั่งสมาธิ มาพูดเรื่องนี้ก่อน ว่า พญานาคราชเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาอยากสร้างบุญบารมีกับพระสงฆ์องค์เจ้ามากครับ จึง นิมิต ให้ เกิดเป็น พระครับพระเดินคนเดียวอยู่ใน ถนนหนทางครับ ซึ่งใส่หมวกปิดไว้ เขาเป็นกายทิพย์เป็นร่างพญานาคนะครับแต่ เป็นพระเดินบิณฑบาต ใส่หมวก เหมือนกับพระรอดองค์นี้จังเลยครับผมดู ไม่ใช่มวยผมเหมือนมวยผมนะครับถ้าดูพระ แต่ท่านปิดใส่หมวกปิดไว้ เดี๋ยวนะโทรศัพท์ ครับคลิปนี้ท้ายนี้ก็ขอ คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าครับจะทำให้ดีกว่านี้ครับ เพราะถ่ายก็ถ่าย กลางคืนเดี๋ยวนี้เป็นเวลา2 ทุ่มกว่าครับ ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าโปรดติดตามนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวน กับเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับซึ่งยังสวยงามมากครับ ถ้าหากท่านใดสนใจอยาก มีไว้เช่าบูชาก็ติดต่อทางเฟซพิทักษ์นิตยสารนะครับ คือไม่ได้ผ่านนายหน้าไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ แต่ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนะครับ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ง่ายดีครับ สำหรับหลวงปู่แหวน หลวงปู่ชอบ ติดตามคลิปต่อไปครับท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ